นี่ทางเข้า วัดพระบาทห้วยต้มนะครับ ก็อยู่ พื้นที่ด้านล่างนะครับของ จังหวัดลำพูนนะฮะ อำเภอลี้นะครับ ค่อนข้างจะไกลหลายคนอาจจะไม่เคยมาตรงบริเวณนี้ เพราะว่าอยู่นอกเส้นทางหลักนะ นี่ครับ
ว่า
วัดพระพุทธบาท
พี่สงสัยทำไม่ทัน
ห้วยต้มนะครับ ถึงแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดละปูนลำพูนครับผม
ทำไม่ทันมันไม่
นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ ตรงนี้มีสหกรณ์วัดพระบาทห้วยต้มด้วย นะครับ ที่นี่นี่เขาจะ ทานมังสวิรัตินะครับ ก็คือทานเจนะครับ ไม่มีอาหารเนื้อสัตว์ ก็ตรงนี้มีป้ายเนี่ยครับ ขอเชิญร่วมทำบุญครบรอบ 17 ปี วันมรณภาพหลวงปู่ครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา วัดพระพุทธบาท วัดพุทธบาทห้วยต้ม ตำบลนาทรายนะครับ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน วันที่ 17 พฤษภาคม 2560ครับ เป็นศาลาใหญ่นะครับ โอ้ญาติโยมตอนที่มาเยอะๆนี่ก็คงน่าจะเยอะเลย นะฮะ นี่มีทำถนน บอกบุญเจ้าภาพทำถนนขึ้นเจดีย์โลกวิทู นะฮะหมู่บ้านโคพะโตะ อำเภอแม่ตื่นอมก๋อยเชียงใหม่ นี่กับบริเวณวัดครับผม นี่ครับเป็นศาลา ไม้นะครับยาวเลยครับโอ้โหสวยงามมาก และตรงนี้ครับโอ้โหเจดีย์สวย สวยจริงๆคล้ายๆกับ โครงสร้างของยอดโดม โบสถ์คาทอลิกแถวยุโรปเลยนะ ผมมีความรู้สึกอารมณ์คล้ายๆอย่างเงี้ย น่าสนใจครับ เสียงกระดิ่ง โดนลมนะครับดังแง่งงาง เพราะมากครับ โอ้หลังโบสถ์นี่เสียงเพราะมากเลยครับ ลมพัด ก็เสียงกังวาน ครับตรงนี้เนี่ยเป็นโอ้โหหน้าบัน น่าสนใจครับเป็นรูปของ หลวงปู่ชัย วงศาพัฒนานะครับ ซึ่งท่านก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ รอบข้างด้วยกลุ่มชนนะครับ มีการก่อ เจดีย์หรือว่า คล้ายๆต้นสลากนะครับเหมือนคล้ายๆต้นสลากแถวลำพูนนะ อันนี้แต่ว่าเครื่องแต่งกายเนี่ยจะเป็นชาวปากยอนะครับปากยอกากยอ ก็คือกะเหรี่ยงนะครับ แต่ว่าคนจะเรียกว่าปากยอมากกว่า นะครับก็มีสะพายย่ามใส่เสื้อใส่ชุดต่างๆนะครับ มาล้อมแล้วก็มีการ ร้องรำทำเพลงเล่น ต่างๆนะครับมีการลำดาบอยู่ตรงกลาง นะฮะ ก็เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสในกลุ่ม ของ ชาวปากยอในพื้นที่นี้ นะครับแล้วก็ได้ เป็นต้นแรงนะครับในการ เขาเรียกอะไรครับ ภาวนาไม่ทาน เนื้อสัตว์นะครับ ก็คือจะทานมังสวิรัติกันทั้งตำบล นะฮะ นี่คือน่าจะเป็นโบสถ์หรืออะไรนะครับ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่าจะ ใต้ต้นโพครับ แล้วก็รอบข้างก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะ โอ้เป็นใหญ่มากครับ สุดยอดมากครับที่นี่ ที่นี่ก็จะเป็น คงเป็นการเทศนานะครับ แล้วก็ชาวปากยอนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศล นะครับ ได้ติดตาม นี่ครับมองย้อนกลับไป นะฮะ ด้านนี้มีเรื่องราวต่างๆครับ ทหารผู้กามที่พ่ายแพ้เจ้าหญิง ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวอะไรภาพตรงนี้บางส่วนจะชำรุดไปอาจจะความชื้น เสียงระฆังดัง กังวานเลยครับตรงนี้ลมแรง แล้วก็ มีองค์เจดีย์สีเหลืองสีทองสวยครับ ด้านนู้นก็มี เหมือนเป็นวิหารนี่ครับ สวยงามมากครับ ด้านนี้เป็นหอธรรมนะครับรู้สึกจะอยู่ในระหว่างการบูรณะ อันนี้ต้นโพครับ แล้วก็ด้านนี้ก็ยังเป็นกำแพงที่มีวาดภาพเขียนสี เรื่องราวต่างๆในพุทธศาสนาครับ โอ้โหองค์เจดีย์นี่มองย้อนกลับมานี่ สวยงามมากเลยครับ ด้านนี้มีเรือซึ่งผมไม่แน่ใจอยู่ในปรากฏอยู่ในภาพที่ผมเห็นอยู่ หน้าโบสถ์นะครับ ก็ไม่ทราบเรื่องตำนานนี้ครับ ใครทราบก็ช่วย เพิ่มเติมลงในคลิปนะครับ โอ้สวยจริงๆครับเป็นวัดที่สวยมากครับ ชอบองค์ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเป็น องค์เจดีย์แบบไหนครับน่าจะเป็น หรือหอระฆัง ไม่แน่ใจครับแต่ว่าผมชอบมากครับสีขาวสวย ฮะเด่นเมื่อกี้ผมเดินออกมาจากซอกตรงนั้นผมไม่ทราบเลยจริงๆ สวยงามมากครับ โอ้โหสวยจริงๆ คล้ายๆเจดีย์จีนนะ ที่เขาเรียกว่าถานะฮะ ภาษาจีนกลางเรียกถา อย่าง คล้ายๆกับ ของที่ต้าหลีนะครับคนจีนกลางนะฮะ ก็สร้างถานะครับเจดีย์3องค์สมัยถัง สวยมากครับ นี่เป็นบริเวณรอบข้างนะ ดีครับ
ได้ถ่าย
ชาวปกยอผู้มีจิตศรัทธาก็ได้ก้มลงโอ้โหมี ฝุ่นลมพัดมาครับ เหมือนเป็นนิมิตหมายอะไรสักอย่าง เจดีย์
มาแล้วเนาะ
ใหญ่นะครับ ศรีเวียงชัย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวังโสทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตัง
สังเกตนะครับว่าที่นี่เขา
สันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโส
ถอดรองเท้าตั้งแต่นอกบริเวณ
ยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุวิยะอันตเมวะหิตาจุมณีสิริสุภมังคลังวัตระ
เจดีย์นะครับ
ได้
ครับองค์เจดีย์
เทวะวันนี้ก็ได้พระมาตุ
ถ้าใกล้กับนี้ก็จะถ่ายไม่ได้ขนาดนี้
โตนะโตสีปุระปัสสะ 500 ก็ได้มาหอดมาต่อถึงบุญญาณอุปาสตะอุปติตามุลปิตาปิตาสุขุสุโกเนปิตากาลาวันนี้ก็ได้ความเป็นบารมี อาจารย์ตาตั้งพุทธังมันยังทุกเป้าขาลาเจ้าบุญหัวพระโตกันมาถึงกันวัตถุทั้งหลายจำนวนฝูงนี้